ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเขาต่อเติมหน้าบ้านแล้วต่อเติมหลังบ้านแล้ว ซึ่งผมจะทำการรีโนเวทด้วยงบประมาณไม่เกิน 100,000 บาท สุขภัณฑ์ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะทำการ ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนบางส่วน เช่น สายชำระฝักบัวก๊อกน้ำกระจก ด้านบนเนี่ยผมเห็นห้องนึงที่มีปัญหานั่นก็คือห้องนี้ ประตูเนี่ยนะครับมันเป็นประตูคล้ายๆประตูกระดาษ นะก็คือเอาง่ายเลยแบบหมัดนึงเนี่ยประมาณเนี้ยโอ้โหแบบโมโหนะปึ้งนึงแตกละนะต้องบอกให้เลยว่าประตูพวกนี้ไม่แพง ผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเคยซื้อลอตเตอรี่ในชีวิตก็ไม่เกิน 3 ครั้งในชีวิตนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าก็ไม่เคยถูกอะนะครับเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเขากินอยู่แล้วแหละแล้วก็แบ่งรัฐบาลด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าถ้าไม่ได้เล่นก็เอามาผ่อนบ้านจะดีกว่านะครับเอามาโปะบ้านก็จะได้ไปได้ไวกว่า สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับรายการบ้านร้างของผมเนี่ยนะโดนคนอื่นแซวเนาะบางทีเขาบอกว่าบ้านร้างเพิ่มรายจ่ายมีคนแซวเยอะแยะหมดเลยบ้านร้างเพิ่มความปวดหัวเพิ่มความเครียดแต่บ้านหลังเนี้ยเราจะไม่ได้ปวดหัวเราจะไม่ได้เครียดเพราะว่าเวลาเรารีโนเวทบ้านคุณผู้ชมเราต้องตั้งงบประมาณในการรีโนเวทเนี่ยมันจะสอดคล้องกับราคาที่เราขายออกนะบางท่านก็บอกว่ารีโนเวทเพื่ออยู่เองบ้างบางท่านบอกว่ารีโนเวทเพื่อเช่าบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ทฤษฎีเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะรีโนเวทยังไงให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยเขาสามารถใช้ฟังก์ชันได้ครบถ้วนทาวน์โฮมโดยส่วนมากแล้วเนี่ยในการรีโนเวทส่วนมากเลยนะเขาจะทำหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ต่อเติมหลังบ้านเอาไว้ง่ายเลยว่า เกินครึ่งแล้วกันของโครงการมีการต่อเติมทั้งหมดต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเขาต่อเติมหน้าบ้านแล้วต่อเติมหลังบ้านแล้วซึ่งผมจะทำการรีโนเวทด้วยงบประมาณไม่เกิน 100,000 บาทอ่ะหลังเนี้ยบอกให้เลยว่ายังไงก็ไม่เกินแสนเพราะอะไรเพราะว่าในงานต่อเติมเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นงานโครงสร้างซึ่งจะมีราคาสูงแต่ในงานรีโนเวทเนี่ยเขาเรียกว่าเอามาอาบน้ำปะแป้งใหม่อาบน้ำปะแป้งคือตกแต่งเลยทาสีเก็บงานเก็บรายละเอียดแต่เราใช้โครงสร้างเดิมหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเป็นกระเบื้องลอนคู่ถามว่าดีไหมก็ต้องตอบให้เลยว่าเมทัลชีทอ่ะอาจจะดีกว่าแต่กระเบื้องลอนคู่เนี่ยข้อดีของเขานั่นก็คือเวลาฝนตกแล้วเสียงไม่ค่อยดังคุณผู้ชมเมื่อเสียงไม่ดังเนี่ยมันก็จะไม่มีการรบกวนแต่ข้อเสียก็คือ มันจะเป็นอะไรที่พูดยากเนาะเวลาขึ้นไป service เวลาขึ้นไปเหยียบเนี่ยถ้าช่างทำไม่เป็นเนี่ยมันมีโอกาสแตก crack ร้าวได้ ดังนั้นคุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ท้ายที่สุดแล้วหลังคาพวกนี้ก็ไม่มีใครขึ้นไปเหยียบหรอกนะฮะซึ่งด้านในตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตว่ามันขึ้นเชื้อราแล้วมันด่างแล้วอะไรแล้วมันเก่าแล้วบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้เราสามารถทาสีทับได้นะคุณผู้ชมนะเราจะทาสีเหล็กด้วยสีน้ำมันเราจะทาสีหลังคาด้วยสีน้ำซึ่งสีหลังคาเนี่ยท้องหลังคาเราสามารถทาสีขาวได้เลยนะครับพื้นตรงนี้คุณผู้ชมถามว่าถ้าผมจะทำขายผมต้องปูกระเบื้องในการปูกระเบื้องต้องมีโน้ตฮาวด้วยนะอย่างตรงนี้โครงการเนี่ยเขามีไอ้นี่มาให้ เป็นยางมะตอยเห็นไหมยางมะตอย ตรงนี้เนี่ยคุณไม่สามารถปูแผ่นกระเบื้องเนี่ยเต็มแผ่นเนี่ยค่อมตรงนี้ได้นะถ้าค่อมเมื่อไหร่เนี่ยมันจะ crack เห็นนะมันเริ่ม crack เริ่มร้าวแล้วผมแนะนำว่าปูแผ่นเต็มตรงนี้แล้วก็ไปเก็บเศษด้านในแล้วก็ปูแผ่นเต็มตรงนี้ไปเก็บเศษด้านนอกและตรงนี้เว้นจอยไว้เหมือนเดิมเวลามันทรุดเวลามัน crack เนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาซึ่งต้องบอกว่าส่วนที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นส่วนที่มีโครงสร้างที่เป็นเสาเข็มแต่ส่วนที่อยู่ทาง slope ตรงนี้นะตรงนี้นะ ไม่มีเสาเข็มเป็นพื้น on ground มันมีโอกาสทรุดตัวดังนั้นตรงนี้ไม่ทรุดตรงนี้ทรุดกระเบื้องเนี่ยก็แตกนะครับอันนี้แนะนำแบบนี้เลยผนังตรงนี้เราเก็บรองพื้นปูนเก่าก่อนบางท่านบอกว่าทาทับไปเลยทาได้เหมือนกันแต่โอกาสที่มันจะล่อนโอกาสที่มันจะบวมมีสูงเพราะว่า layer ของสีเนี่ยเขาโดนไปแล้วประมาณ2ชั้นก็คือรองพื้นชั้นแรกแล้วก็ชั้น2ถ้าคุณทาทับไปอีกชั้นหนึ่งมันมีโอกาสการยึดเกาะที่ลดลงดังนั้นให้แนะนำทารองพื้นปูนเก่าก่อนตรงนี้ผมทารองพื้นปูนเก่าทั้งหมดพวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟที่หลุดที่แตกตรงนี้ซื้อมาเปลี่ยนได้หลักสิบไม่ถึงร้อยนะครับพื้นตรงนี้ไม่ได้รื้อออกนะขูดยาแนวนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ด้านในเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่าโอ้โหคุณโบ๊ททำไมขยะมันเต็มอย่างนี้อันนี้ผมไม่ตกใจเลยเก็บขยะเคลียร์ขยะวันเดียวตรงนี้เกลี้ยงแน่นอนและต้องบอกว่าผนังด้านในยังดีอยู่คุณผู้ชมดูได้เลยท่านเจ้าของบ้านเดิมเขาไม่ได้เจาะไม่ได้อะไรเลยนะเนียนกริบผนังนี่แทบไม่ได้ถูกการแบบเลอะเทอะเปื้อนเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเราเก็บสีประมาณสัก1รอบก็ได้แล้วถ้าไม่ดีก็เก็บไป2รอบเช่นกันในงานฝ้าผมเห็นปัญหางานฝ้าเนี่ยมันบวมเพราะว่าตรงนี้เป็นช่อง service ตรงกับห้องน้ำชั้น2ห้องน้ำชั้น2ส่วนมากมันจะรั่วตาม floor drain ตามรอยต่อตามร่องยาแนวดังนั้นผมแก้ปัญหาข้างบนเสร็จเรียบร้อยผมเก็บงานตรงนี้ขูดนะครับที่มันบวมออกหรือถ้ามันใช้ไม่ได้แล้วมันบวมเยอะตัดออกแปะแผ่นยิปซัมใหม่เก็บงานโป๊ทาสีใหม่ได้เลยนะครับเข้ามาด้านในตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้เหมือนกันเราจะทำการ clearing ออกทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันไม่ยากแล้วก็ทำการขูดยาแนวกระเบื้องพวกนี้ยังดีอยู่เราสามารถขัดหน้ากระเบื้องได้เดินเข้ามาด้านใน ห้องน้ำมันมืดนิดนึงนะต้องบอกให้เลยว่าสุขภัณฑ์ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะทำการ ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนบางส่วนเช่นสายชำระฝักบัวก๊อกน้ำกระจกแต่ส่วนที่เป็นสุขภัณฑ์ที่เป็นชักโครกถ้าอายุไม่ถึง5ปีแล้วมันยังคุณภาพยังใช้ได้อยู่ผมจะทำการเปลี่ยนฝารองนั่งแต่ท้ายที่สุดแล้วถ้ามันไม่ work สุขภัณฑ์เนี่ยตัวหนึ่งไม่เกิน 3,000 บาทถ้าใช้แบบนี้ยี่ห้อก็ต้องบอกให้เลยว่าแบรนด์เนมเลยนะคอตโต้อเมริกันกาลาดราคาไล่เลี่ยกันปัจจุบันนะครับเดี๋ยวนี้ตลาดมันแข่งขันค่อนข้างจะแบบไม่มีใครโกงราคาได้ละนะครับดังนั้นราคาไม่ได้สูงจนเกินไปเข้ามาในห้องครัวหลังบ้านตรงนี้ข้อดีคือเขาต่อเติมแล้วคุณผู้ชมผนังเขาทำเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นการลงเสาเข็มจากโครงการด้วยซึ่งมันไม่ทรุดตัวคือเสาเข็มเนี่ยด้านหลังเนี่ยโดยส่วนมากแล้วโครงการสมัยก่อนเขาจะไม่ได้ลงให้แต่เดี๋ยวนี้เขาลงให้เท่ากับตัวบ้านดังนั้นคุณจะต่อเติมท่าไหนนู่นนี่นั่นมันไม่ทรุดอยู่แล้วนะครับเคาน์เตอร์ครัวมีอยู่แล้วตรงนี้ขูดยาแนวทำความสะอาดเก็บสีแต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องทำก็คือใต้เคาน์เตอร์ใต้เคาน์เตอร์เนี่ยเห็นไหมว่ามันบวมจริงๆอยากแก้ปัญหาให้จบก็คือเราสามารถทารองพื้นปูนเก่าทากันชื้นได้แล้วก็ปูกระเบื้องทับเลยก็ได้นะครับแก้ปัญหาได้หลากหลายดังนั้นไม่ต้องกังวลใจเรื่องนี้แก้ง่ายมาก ซิงค์ล้างจานถ้าแบบนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนโดยที่ซื้อใหญ่กว่าเดิมถ้าคุณซื้อเล็กกว่าเดิมเนี่ยหลุมมันจะใส่ไม่ได้อะคือหลุมที่เขาเจาะไว้แล้วอะคุณต้องซื้อใหญ่กว่าเดิมดังนั้นซื้อใหญ่กว่าเดิมไปเลยนะครับใช้กระเบื้องแบบเดิม top แบบเดิมได้กระเบื้องผนังใช้ได้ปลั๊กไฟแบบนี้เก่าๆเหลืองๆผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตรงนี้แยกโซนเปียกแห้งนะครับต้องบอกว่าก๊อกน้ำอะไรต่างๆท่านเจ้าของบ้านเดิมก็ถอดไปหมดคือเอาง่ายๆเลยอะไรที่เขาสามารถเอาไปต่อยอดในชีวิตเขาได้เนี่ยผมก็อนุโมทนานะก็คือเอาไปได้เลยไม่เป็นไรพวกนี้ซื้อใหม่ได้100 กว่าบาทนะครับอย่างดีเลยนะถ้าถูกๆก็หลัก10 บาทก็มีเหมือนกันนะฮะต่อมาก็คือนี่เลยกระเบื้องนะฮะหลังคาที่เป็นกระเบื้องเหมือนกันแผ่นใสพวกนี้มันเก่าแล้วอันนี้มันแตกเป็นช่องเป็นรูแล้วเปลี่ยนแผ่นใหม่2แผ่นทาสีใต้หลังคาใหม่ถ้าหลอดไฟไม่สว่างเปลี่ยนหลอดไฟให้สว่างบ้านจะขายได้ง่ายขึ้นต่อไปผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนคุณผู้ชมต้องบอกว่าทางขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะฮะพื้นบันไดพวกนี้โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยปลวกจะกินแต่หลังเนี้ยท่านเจ้าของบ้านน่าจะดูแลดีเนาะผมไม่เห็นรอยปลวกสักนิดไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรเลยแต่ถามว่ามันเก่าหรือยังพื้นบันไดก็ต้องบอกว่ามันยังไม่เก่าถ้าทำให้ใหม่กว่าเดิมได้ไหมทำได้ขัดนะครับแล้วก็ลงเคลือบใหม่เนาะซึ่งต้องบอกให้เลยว่าพวกนี้ลงพวกวานิชลงพวกอะไรพวกนี้มันสามารถเคลือบได้เช่นกันมือจับพวกนี้เป็นไม้เหมือนกันลงเคลือบเงาได้เลยเดินขึ้นมาด้านบนคุณผู้ชม ด้านบนเนี่ยผมเห็นห้องนึงที่มีปัญหานั่นก็คือห้องนี้ ประตูเนี่ยนะครับมันเป็นประตูคล้ายๆประตูกระดาษ นะก็คือเอาง่ายเลยแบบหมัดนึงเนี่ยประมาณเนี้ยโอ้โหแบบโมโหนะปึ้งนึงแตกละ นะต้องบอกให้เลยว่าประตูพวกนี้ไม่แพงนะฮะบานหนึ่งก็ประมาณ 1,000 บาทนะถ้าแบบโอเคโอเคหน่อยอะประมาณนี้แหละซื้อเปลี่ยนได้เลยลูกบิดนี่เปลี่ยนให้ทุกอันนะครับลูกบิดเนี่ยเซตหนึ่งประมาณสัก200-300 บาทนะครับพื้นลามิเนตดีมากเหมือนไม่ถูกใช้งานเลยคุณผู้ชมยังดีอยู่ผนังพวกนี้นะฮะยังไม่ด่างยังไม่อะไรเลยแต่เราจะเก็บสีให้ทารองพื้นให้อะไรที่เจาะอะไรที่ติดแกะออกหมดเลยนะครับที่เป็นรูโป๊พวกนี้เก็บงานทั้งหมดแล้วก็ทาสีใหม่นะครับเดินมาอีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนเล็กเหมือนกันห้องนี้มีผ้าม่านนะเดิมทีน่าจะเป็นห้องพระนะครับห้องนี้ก็ยังดูใหม่ดูสะอาดอยู่เลยโคมไฟพวกนี้คุณผู้ชมเราสามารถ ถอดออกมาล้างกรอบมันได้แต่ถ้าแสงสว่างมันเริ่ม drop แล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่โคมไฟพวกนี้ประมาณ500 บาทนะครับเดินเข้ามาห้องสุดท้ายจะเป็นห้องนอนใหญ่บางท่านบอกว่าโอ้โหทำไมมันเละเทะขนาดนี้ตรงนี้ให้แม่บ้านมาเก็บทำความสะอาดเนี่ยรอบเดียวคือจบเลยแต่สิ่งที่ผมชอบนั่นก็คือนี่เลยลอตเตอรี่นะฮะ ลอตเตอรี่เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ผมให้คำนิยามนะคุณคิดว่าโอกาสคุณได้12 ล้านเมื่อไหร่ผมไม่รู้หรอกแต่ว่าผมเชื่อว่าเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ยคุณดูดิงวดงวดนึงเนี่ย60 ล้านคุณดูดิ นะ ผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเคยซื้อลอตเตอรี่ในชีวิตก็ไม่เกิน3 ครั้งในชีวิตนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าก็ไม่เคยถูกอ่ะนะครับเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเขากินอยู่แล้วแหละแล้วก็แบ่งรัฐบาลด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าถ้าไม่ได้เล่นก็เอามาผ่อนบ้านจะดีกว่านะครับเอามาโปะบ้านก็จะได้ไปได้ไวกว่าแต่ห้องนี้ เราสามารถเก็บงานทาสีทั้งหมดได้เลยตรงนี้เป็นน่าจะเจาะทีวีเนาะพุกนี่เป็นพุกใหญ่นะเป็นพุกเหล็กพวกนี้เนี่ยอาจจะยากนิดนึงอาจจะต้องเอาลูกหมูกรีดนะฮะเอาลูกหมูกรีดลูกหมูตัดแล้วก็เวลาตัดเนี่ยถ้าตัดเสมอมันก็โปไม่ได้ต้องตัดลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยโปแล้วก็ขัดใหม่ผนังก็จะเรียบนะฮะเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม อย่างหนึ่งก็คือห้องเนี้ยน่าจะถูก built-in ผมเห็นงานเนี่ยเห็นไหมมันมีคราบพวกซิลิโคนตรงนี้ถูก built-in ไปแล้วนะครับอันนี้ก็แกะออกมาก็ยังไม่หมดนะตรงนี้เนี่ยเก็บงานได้นะเก็บงานฝ้าเก็บงานผนังเนี่ยคือถ้าคุณจะใช้สีขาวทาใช่ไหมเอาสีขาวผนังสีหนึ่งฝ้าสีหนึ่งก็ได้หรือจะสีเดียวกันก็ได้ตรงนี้ก็เก็บงานไม่ยากนะครับทั้งหมดเนี่ยผมประเมินว่าไม่น่าจะเกิน 100,000 บาทในการเก็บงานนะรวมถึงทาสีภายนอกด้วยนะหลักๆนะฮะก็จะเป็นงานสถาปัตย์ก็คืองานเก็บงานสีเก็บงานรายละเอียดเนาะบ้านคุณลูกค้าท่านใดนะฮะถ้าเป็นประมาณเนี้ยอาจจะไม่รกขนาดนี้หรอกถ้าคุณได้อยู่อาศัยอยู่เนาะคุณอยากทาสีใหม่ทาสีภายนอกทาสีภายในเรายินดีอยู่ไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้นะเช่นคุณอยู่ห้องนี้คุณก็บอกเราว่าให้เราไปเก็บงาน2ห้องด้านหลังก่อนคุณก็อยู่ห้องนี้ไปเช่นถ้าจะเก็บงานห้องนอนใหญ่แล้วคุณก็อาจจะย้ายไปอยู่ห้องข้างหลังตรงนี้สามารถโคงานกับช่างคุยงานกับช่างได้วางแผนกับช่างได้นะครับส่วนงานโถงงานอะไรพวกนี้นะครับเราเก็บงานเต็มที่ก็ประมาณสัก2วันก็เสร็จแล้วเก็บงานผนังเก็บงานฝ้าเนี่ย2วันก็เสร็จคืองานโดยรวมสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะผมประเมินว่าน่าจะใช้ระยะเวลาในการเก็บงานเนี่ยทั้งหมดประมาณสัก14วันน่าจะเสร็จแล้วนะครับก็คือ ช่างต้องเข้างานทุกวันนะ เข้างานตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 5 โมงเย็นนะตามกติกาหมู่บ้านเนาะซึ่งรายละเอียดมีไม่ค่อยมากนะครับแต่ที่สำคัญก็คือราคาที่เราซื้อมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับอย่างผมซื้อมาราคาค่อนข้างสูงผมจึงเลือกบ้านที่มีงานโครงสร้างต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านแล้วเพราะว่าเวลาลูกค้าที่ซื้อต่อไปเนี่ยเขาจะสามารถได้ราคาที่ต่ำกว่าตลาดเมื่อได้ราคาที่ต่ำกว่าตลาดแล้วเวลาเขาผ่อนเนี่ยเขาจะผ่อนเบากว่าผ่อนระยะสั้นกว่า ในกรณีทางกลับกันเช่นถ้าซื้อบ้านมาแล้วยังไม่ได้ต่อเติมผมต้องเสียเงินต่อเติมหน้าบ้านต่อเติมหลังบ้านหรือมากกว่านั้นก็คือใส่เฟอร์นิเจอร์ไปเลยใส่โต๊ะรับประทานอาหารใส่ sofa bed นอนได้อะไรได้ใส่ชั้นวางทีวีแถมทีวีตกแต่ง built-in ให้หมดทำฝ้าหลุมให้อะไรให้พวกนี้มันคือต้นทุนทั้งหมดซึ่งคุณไม่รู้ดังนั้นเวลาคุณซื้อบ้านมือสองหรือคุณซื้อบ้าน renovate คุณจงดูทุกหลังในหมู่บ้านไม่ว่าจะที่เขาแขวนป้ายหรือในออนไลน์ search ชื่อหมู่บ้านนามสกุลหมู่บ้านเช่นหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านพฤกษา102พุทธมณฑลสาย 5คุณ search คำนี้เลยแล้วคุณไปเปรียบเทียบราคาในโครงการเลยว่าโครงการเนี่ยถ้าเป็นบ้านหลังกลางขนาดประมาณ18ตารางวาเหมือนหลังนี้ต่อเติมหน้าบ้านแล้วต่อเติมหลังบ้านแล้วเขาขายกันอยู่เท่าไหร่เมื่อ renovate เสร็จแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ต่ำกว่า 1.89 อย่างแน่นอนนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ผมจะขายต่ำกว่าราคาตลาดนะซึ่งในใจก็ตั้งไว้สัก 1.69 1.69 ต่ำกว่าราคาตลาดคุณผ่อนต่ำกว่าค่าใช้จ่ายน้อยกว่าระยะผ่อนสั้นกว่าแต่ทางกลับกันถ้าคุณต้องการเฟอร์จัดเต็มเลยคุณไปโดน 189 คุณไปโดน 199 นะฮะ 1.99 ที่ถือว่าโอ้โหต่างกันเป็นแสนนะแล้วค่าผ่อนต่อเดือนก็เยอะมากดังนั้นคิดให้ดีก่อนบางท่านชอบเฟอร์จัดเต็มไม่ได้สนใจอะไรเลยขอให้ฉันมีเครดิตขอให้ฉัน ซื้อบ้านได้ คนเหล่านี้ตกม้าตายกันเยอะแล้วก็เป็นปัญหาหนี้แบงค์นะครับหนี้แบงค์คือเขาผ่อนไม่ไหวอ่ะคือเอาง่ายๆเลยว่าไม่รู้ว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันรวมไปในต้นทุนบ้านแล้วเพราะว่านัก renovate บางคนเนี่ยเขารวมทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้กู้แบงค์ทีเดียวคุณไม่ต้องซื้อเฟอร์ไม่ต้องซื้ออะไรแต่แบบเนี้ยผมว่าเป็นการที่แบบ ในอนาคตอ่ะเหนื่อยผมพูดจริงว่าเหนื่อยแต่ถ้าซื้อบ้านที่ราคาต่ำกว่าตลาดต้นทุนคุณต่ำกว่าเฟอร์คุณเลือกได้ตามใจชอบและที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้มันไม่ได้กู้ 1.69 นะราคาประเมินของหลังนี้อยู่ที่ประมาณ2ล้านบาท นะฮะ2ล้านกว่าๆ2ล้านต้นๆนี่แหละดังนั้นถ้าคุณมีความสามารถกู้ได้ถึง2ล้านคุณเอาส่วนต่างตรงนั้นเนี่ยไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่คุณชอบที่คุณอยากได้ที่คุณอยากมีส่วนต่างตรงนี้ก็ ไม่แทบไม่ต่างกันกับบ้านที่มี option จัดเต็มสำหรับบ้านบางหลังที่เขาขายแบบนั้นดังนั้นผมให้ไอเดียว่าซื้อต่ำกว่าแล้วกู้เกินดีกว่าผมมองแบบนั้นนะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากต่อเติมบ้านอยาก renovate บ้านสามารถติดต่อส.แสงทองการช่างได้เลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นอะไรที่ ใช้งบประมาณรีโนเวทไม่ค่อยเยอะ และที่สำคัญก็คือใช้ระยะเวลาไม่นาน ใครสนใจหลังนี้ติดต่อ IB Asset ได้เลยจะทิ้งข้อมูลไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับใครที่ คิดว่า 100,000 เอาไม่อยู่ก็คอมเมนต์มาว่าราคารีโนเวทหลังนี้เท่าไหร่ หรือใครคิดว่าเอ้ยต่ำกว่าแสนแน่เลยคอมเมนต์มาว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ อ้าวมาจบคลิปด้วยกัน สวัสดีเจ้าเหมียวไปไหนเล่า อุ้ยโทษโทษ ขอโทษขอโทษเป็นยังไงอ่ะขออุ้มได้ไหมขออุ้มได้ไหมขออุ้มนะชึ้งนี่นะครับ เราเจอแมวที่เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เองนะครับอ่ะไปแล้วครับ สวัสดีครับ